สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกมะกรูดกันนะครับ การปลูกมะกรูด ปลูกแบบไหนปลูกอย่างไรให้เขาเจริญเติบโตและได้ผลผลิตไวยิ่งขึ้น มาดูวิธีการปลูกกันนะครับ ก่อนอื่นมาดู ต้นเขาสักนิดนึงนะครับ มะกรูดที่จะปลูกในวันนี้คือ มะกรูดเสียบยอดนะครับ ใช้มะกรูด พันธุ์ดีนะครับ เสียบยอด มะกรูดไม่ไร้หนามนะครับ พันธุ์ดีนะครับ ต้นตอก็ ใช้มะกรูดพันธุ์โบราณนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดู การรองก้นหลุม การรองแบบไหน ท่านผู้ชมมาชม ก่อนปลูกนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูหลุมสำหรับปลูกมะกรูด กันสักนิดนึงนะครับ ผมใช้ความกว้าง ประมาณ1ศอกนะครับ แล้วก็ ความลึกก็1ศอกเท่ากันนะครับ ใช้ขุยมะพร้าวรองก้นหลุม ก็จะได้ซับน้ำให้รากมะกรูดได้ดูดซึม น้ำนั่นเองนะครับ ช่วงหน้าแล้งเราก็ จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูวิธีการปลูกมะกรูดกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอาต้นมะกรูดลงหลุมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ดินกลบเลยครับ ดินร่วนนะครับ ดิน ในสวนนี่เองนะครับ และใช้ไม้เสียบกันโยกนะครับ และใช้เชือกมัด กันลมโยกเวลาลมพัดนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับสำหรับเชือก มัดเชือกแน่นแล้วก็ รดน้ำเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิปวิธีปลูกมะกรูดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีเสียบยอดมะกรูดกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับที่ชมคลิปนี้จนจบ และถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลด ลงใน YouTube อย่าลืมนะครับ ช่อง Samart Jukunthod สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ